ถูกจัดสร้างภายหลังจากที่เกจิคณาจารย์ในเหรียญนั้นท่านได้มรณภาพลงไปแล้วนั่นเอง อาจจะเป็นศิษย์หรือคณะกรรมการจัดสร้างขึ้น เพื่อเป็นที่ระลึกในงานศพที่วงการพระเครื่องให้ความสนใจมากที่สุดไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ 1. ขอพูดถึงเหรียญครูบาศรีวิชัย สร้างขึ้นในปี 2482 สร้างโดยพระครูวิมลจัดสร้างในงานฌาปนกิจของครูบาศรีวิชัย ซึ่งเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนครูบาศรีวิชัยครึ่งองค์ และมีอักษรเลขปีพ.ศ. 2482 ด้านข้างมีอักษรไทยระบุว่าครูบาเจ้าศรีวิชัย ส่วนด้านข้างเป็นอักขระยันต์ด้านหลังเหรียญบนเหรียญจะเป็นยันต์5และมีอักขระภาษาขอม วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อช่วยในงานศพครูบาศรีวิชัย ในราคาเพียงแค่ 5 สตางค์ผ่านระยะเวลามาปัจจุบันมีการเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนจนถึงหลักล้าน หากเหรียญอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ แต่จะหาเหรียญสวยๆ คงเป็นเรื่องที่ยาก เพราะเนื่องจากสมัยก่อนไม่มีการเลี่ยมกรอบพระนะครับ จึงทำให้เหรียญมีสภาพที่สึกมาก 2. เหรียญหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวัน ปีพุทธศักราช 2467 พุทธลักษณะเหรียญเสมามีหูในตัว ด้านหน้าเหรียญมีรูปเหมือนของหลวงพ่อเพชรนะครับ ส่วนด้านหลังเป็นอักขระยันต์เหรียญนี้สร้างขึ้นในงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อเพชรในปี 2467 แต่นำมาแจกในปีพ.ศ. 2468 เหรียญหลวงพ่อเพชรหากอยู่ในสภาพเหรียญสวยสมบูรณ์ ราคาเล่นหาเปลี่ยนมือหลักล้านเลยทีเดียวนะครับ 3. หลวงพ่อฉ่ำวัดทองคุ้งสมุทรปราการจัดสร้างในปี 2482 สร้างโดยพระมงคลโดยท่านได้ว่าจ้างให้ร้านปวโลเป็นผู้จัดสร้าง ท่านเป็นพระเกจิโบราณประจำจังหวัดสมุทรปราการ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ถึงรัชกาลที่ 6 สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่จะเน้นสร้างตะกรุดเครื่องรางของขลังให้ลูกศิษย์ลูกหาของท่าน เพื่อมีไว้ติดตัวป้องกันแคล้วคลาดปลอดภัย จึงไม่ได้เน้นสร้างเหรียญ เหรียญรุ่นนี้จึงเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่าน แต่สร้างหลังจากที่ท่านมรณภาพ จึงนับว่าเป็นเพียงเหรียญรุ่นเดียวของหลวงพ่อฉ่ำวัดทองคุ้ง มีจำนวนการจัดสร้างที่น้อยมากๆนะครับ สร้างเพียง 1,000 กับ 82 เหรียญเท่านั้น ราคาที่เล่นหาเปลี่ยนมือปัจจุบันหากอยู่ในสภาพสวยๆ เล่นหาเปลี่ยนมือหลักแสน 4. เหรียญเศียรโต หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เหรียญนี้สร้างโดยพระครูวิสัยโสพลทิม จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2500 สร้างครั้งแรกหมดในเวลาอย่างรวดเร็ว และได้มีการจัดสร้างอีกครั้งในปีถัดมาคือปี 2501 เหรียญนี้นะครับ ในสมัยนั้นให้กับผู้ที่มาช่วยทำบุญบริจาคบูรณะปฏิสังขรณ์ของวัดช้างให้ในราคาเพียงแค่ 20 บาท ผ่านการเวลามา 60 กว่าปี มีราคามูลค่าเล่นหาเปลี่ยนมือหลักล้านไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ 5. เหรียญพระอุปชาจันทร์วัดเสม็ดจังหวัดชลบุรี พุทธลักษณะเป็นเหรียญปั๊มกระบอกหูเชื่อมปี 2467 ด้านหน้าเหรียญมีรูปเหมือนของพระอุปชาจันทร์ครึ่งองค์ รอบเหรียญมีอักขระภาษาไทยว่าที่ระลึกในงานศพพระอุปชาจันทร์วัดเสม็ดด้านหลังเหรียญเป็นอักขระยันต์ล้อมรอบด้วยผ้ายันต์และลงคาถาด้านแคล้วคลาดปลอดภัย มีการจัดสร้างค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับ และไม่มีจำนวนสร้างที่แน่นอน แต่ถือว่าเป็น1ใน 10 เหรียญตายที่ได้รับความนิยมของวงการพระเครื่อง มีการเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ประมาณหลักแสนต้นจนถึงแสนกลาง หากอยู่ในสภาพเหรียญสวยสมบูรณ์ 6. เหรียญพระอุปชาถันวัดเครือวันรุ่นแรกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2468 เพื่อแจกให้กับผู้ที่มาร่วมในงานศพของหลวงพ่อ พุทธลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปเสมาย่อมุมแบบข้างเลื่อย เจาะหูในตัวปลุกเสกโดยหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ หลวงพ่อแดงวัดใหญ่ หลวงพ่อบวยวัดเครือวัน มีการจัดสร้างด้วยกัน 2 เนื้อโลหะ คือเนื้อเงินและเนื้อทองแดง ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อถันครึ่งองค์ห่มจีวรลดไหลพาดผ้าสังคติ มีอักขระภาษาไทยเขียนว่าที่ระลึกในงานศพพระอุปชาถันด้านหลังเหรียญกลางเหรียญมีอักขระยันต์ใต้อักขระยันต์มีอักขระภาษาไทยเขียนว่าพ.ศ. 2468 หลวงพ่อถันท่านเป็นพระที่สันโดษไม่ยึดติดลาภยศชื่อเสียงใดๆ และระวังในเรื่องเพศพรหมจรรย์เป็นอย่างมาก ท่านจะไม่ใคร่รับแขกที่เป็นสตรีเพศหากมีความจำเป็นจริงๆ ท่านจะให้ลูกศิษย์อยู่ด้วยเสมอ ท่านยังเป็นพระที่มีเมตตาธรรมสูง เป็นผู้ชำนาญวิชาแพทย์แผนโบราณและโหราจารย์ ท่านดูแลชาวบ้านรักษาทั้งร่างกายและจิตใจของชาวบ้าน นอกจากนี้ยังเป็นพระผู้เชี่ยวชาญในเวทมนต์คาถาอย่างสูง จนท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงด้านคาถาอาคม ร่วมสมัยกับหลวงพ่อเจียมวัดกำแพง ผู้สร้างพระปิดตาชื่อดังของจังหวัดชลบุรีอีกด้วย เหรียญหลวงพ่อถันปี 2468 ถือเป็นเหรียญแรกของท่าน ถึงแม้จะไม่ทันท่านปลุกเสกแต่ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุดของวงการนักสะสมพระเครื่อง มีการเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนขึ้นไป 7 เหรียญเจ้าคุณเท่าแห่งวัดเขาบางทราย ปี 2460 ถูกสร้างโดยสมเด็จพุทธโฆษาจารย์เจริญแห่งวัดเทพศิรินทร์ครั้งที่ยังจำพรรษาอยู่ที่วัดเขาบางทรายเมื่อปี 2450 ขณะที่ดำรงสมณศักดิ์พระเทพกวี มีจำนวนการจัดสร้างเพียง 2,000 เหรียญ คือเนื้อทองแดง โดยแจกในงานพระราชทานเพลิงศพของเจ้าคุณเท่า พุทธลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญปั๊มข้างกระบอกมีหูในตัว ด้านหน้าเหรียญมีรูปเหมือนของพระคุณเท่า มีลายกนกล้อมรอบ ด้านหลังเหรียญเป็นยันรัตนตรัยและยันอิริยสัตสี่ซ้อนกัน มีอักขระภาษาขอมว่าอะอุมะ หมายถึงพระรัตนตรัยและมีทุสุนิมะ หมายถึงอิริยสัตสี่รวม7ตัวอักษร จัดเป็นเหรียญตายที่มีราคาเล่นหาเปลี่ยนมือปัจจุบันอยู่ที่ประมาณหลักแสนต้น 8 เหรียญข้าวหลามตัดเสด็จกรมหลวงชุมพรจัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2466 ถือได้ว่าเป็นเหรียญยอดนิยมอันดับหนึ่ง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างขึ้น เพื่อเชิดชูพระเกียรติและแจกเป็นที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพของกรมหลวงเมื่อปีพ.ศ. 2466 เหรียญข้าวหลามตัดเสด็จกรมหลวงชุมพรปลุกเสกโดยหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเท่าเกจิที่มีชื่อเสียงและเป็นพระอาจารย์ของสมเด็จกรมหลวงชุมพร พุทธลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดปั๊มข้างกระบอกเจาะหูในตัว ด้านหน้าเหรียญกลางเหรียญมีรูปเหมือนของกรมหลวงครึ่งองค์ ฉลองพระองค์เต็มยศนายทหารเรือ โดยรอบสี่เหลี่ยมจารึกข้อความว่ากรมหลวงเขตอุดมศักดิ์พระองค์เจ้าอาภาภรณ์เกียรติวงศ์ด้านหลังตรงกลางเป็นรูปพระอาทิตย์ทรงราชรถซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำพระองค์ มีข้อความจารึกว่าที่ระลึกงานพระเมรุท้องสนามหลวงวันที่ 24 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2466 มีการจัดสร้างทั้งหมด 3 เนื้อโลหะ คือเนื้อทองคำ เนื้อเงิน และเนื้อทองแดง พระองค์เจ้าอาภาภรณ์เกียรติวงศ์หรือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงเป็นต้นราชสกุลอาภากร เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 28 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 5 ทรงเป็นองค์บิดาของทหารเรือไทย ราคาเล่นหาเปลี่ยนมือ โดยแยกเป็นเนื้อโลหะ เล่นหาเปลี่ยนมือเนื้อทองคำหลักล้านกลางถึงหลัก10 ล้าน เนื้อเงินเล่นหาเปลี่ยนมือหลักล้านถึง3 ล้าน เนื้อทองแดงเล่นหาเปลี่ยนมือหลักแสนปลายถึงล้านต้น 9 เหรียญพ่อท่านซังวัดงัวหลุงสร้างในปี 2480 โดยลูกศิษย์ได้นิมนต์พระครูธรรมธรแห่งวัดโพธาเตียน จังหวัดกรุงเทพ ซึ่งพระครูธรรมธรเป็นลูกศิษย์ของพ่อท่านซังวัดงัวหลุง เลยมาจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ เพื่อแจกเป็นที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพของพ่อท่านซัง และเหรียญได้หมดในเวลาอันรวดเร็วเนื่องจากลูกศิษย์ลูกหาของท่านมีจำนวนที่มากจึงเป็นเหรียญที่หายากและเป็นที่หวงแหนของคนในพื้นที่มาก อีกทั้งยังเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณทางด้านแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันและเป็นที่ประจักษ์กับผู้ที่ได้นำไปบูชา เหรียญนี้ถ้าเป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ มีการเล่นหาเปลี่ยนมือกันสูงถึงหลักล้าน นับว่าเป็นเหรียญตายอันดับต้นๆของภาคใต้เลยทีเดียวนะครับ ปิดท้ายกันที่เหรียญที่ 10 เลยนะครับ เหรียญพระพุทธวิริยากร จัดสร้างในปี 2458 เป็นเหรียญที่ระลึกสำหรับแจกในงานฌาปนกิจศพของพระพุทธวิริยากร จัดสร้างและปลุกเสกโดยพระครูวินัยธรรมอินทร์ซึ่งท่านเป็นศิษย์เอกของพระพุทธวิริยากร คนส่วนใหญ่มักเรียกเหรียญท่านว่าพระครูเท่า หรือพระครูอินเทวดา เพราะท่านเป็นผู้มีความชำนาญสูงทางด้านโหราศาสตร์ และไสยศาสตร์ ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงคล้ายรูปเต่า ด้านหน้าตรงกลางเหรียญเป็นรูปเหมือนของพระพุทธวิริยากรครึ่งองค์ ล้อมรอบด้วยอักขระขอม ด้านหลังเหรียญด้านบนมีอักขระขอมอ่านว่าทุสะมะนิ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคซึ่งก็คือยอดหัวใจพระไตรปิฎกตรงกลางจะเป็นอักษรไทย อ่านว่าที่ระลึกในงานฌาปนกิจต่อลงมาจะเป็นอักขระขอมอ่านว่าฉันโน ซึ่งเป็นฉายาของท่านล่างสุดเป็นปีที่จัดสร้างคือปีพุทธศักราช 2458 มีการจัดสร้างหลายเนื้อโลหะ มีเนื้อทองแดง เนื้อสำริดเนื้อชินเงิน เนื้อเงิน เนื้อทองคำเป็นเหรียญที่มีความงดงามและสวยงามตามแบบฉบับเหรียญเก่า มีการเล่นหาเปลี่ยนมือกันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ หากเป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เล่นหาเปลี่ยนมือกันหลักแสนขึ้นไป ก็จบลงแล้วนะครับ ทั้ง 10 เหรียญที่เป็นเหรียญตายและได้รับความนิยมสูงสุดในวงการนักสะสมพระเครื่องในเมืองไทย จริงๆ แล้วยังมีเหรียญตายของเกจิคณาจารย์อีกหลายท่านที่มีพุทธคุณสูงและราคาสูง แต่เลือกมาให้ 10 รุ่นนะครับ